นันในวันนี้นะครับ ซึ่งวันนี้ก็เป็นวันเสาร์นะฮะ พอดีตอนเช้านะครับ แวะมาดูต้นไม้นะครับ ก็เลย เดี๋ยวขอคุยกับ แฟนคลับหนึ่งนะครับ ก็หัวข้อที่ผมอยากจะคุยกับพวกเราในวันนี้เนี่ย ก็จะมาแชร์และแบ่งปันนะครับ หรือให้แนวคิดแล้วกันนะครับว่า อุปกรณ์ IT ที่เป็นพวกเซิร์ฟเวอร์ Network Storage เนี่ย เวลาครบ 5 ปีเราจะทำยังไงดีนะ เมื่อมันครบ 5 ปีพวกเราจะทำยังไงดีนะครับ ซึ่งก็ต้องบอกว่าหัวข้อนี้เนี่ยนะครับ มันเป็น หัวข้อที่เกิดจากประสบการณ์จริงที่ไปดูแลและให้บริการหลาย ๆ องค์กรนะครับ เพราะทุก ๆ องค์กรก็จะมีแบบนี้เหมือนกันนะครับ ว่า เราลงทุนซื้อเซิร์ฟเวอร์ ซื้อคอมพิวเตอร์ใช่ไหมซื้อเซิร์ฟเวอร์ ซื้อคอมพิวเตอร์ ซื้อ network ซื้อ storage ซื้อระบบซอฟต์แวร์ ซื้อแรงต่างนะครับ แต่เคสนี้คงไม่ได้คุยเรื่อง ซอฟต์แวร์ มันคนละรูปแบบกัน นะครับ เดี๋ยวผมจะคุยในเรื่องของอุปกรณ์ IT นะ ก็อุปกรณ์ IT แบบแรกที่จะคุยให้ฟังก็คือพวกเซิร์ฟเวอร์ system นะครับ ปกติแล้วเนี่ยเวลาเรา ซื้อเซิร์ฟเวอร์มา ใช้ในองค์กรนะครับ ไม่เกี่ยวกับเช่าใช้นะ ครับ ไม่เกี่ยวกับเช่า ไม่เกี่ยวกับพวกคลาวด์พวกอะไรนะ เป็นฮาร์ดแวร์ที่เราซื้อมานะครับ จะเป็นเซิร์ฟเวอร์ network storage firewall อะไรพวกนี้นะครับ แบบที่หนึ่งนะคือแบบอย่างเช่นพวกเซิร์ฟเวอร์ อุปกรณ์สวิตช์ นะครับ แล้วก็ storage หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ โดยมากเราซื้อมามันจะมีประกันอยู่ 3 ปีถูกไหม ประกัน 3 ปีนะครับ 3 ปีที่เราซื้อมาเราก็ได้รับ Warranty มา cover hardware ด้วยถูกไหมครับ หรือบางชุดที่เราซื้อมาก็อาจจะ cover ในส่วนของซอฟต์แวร์ด้วย นะ ปัญหามันไม่ได้เกิดอยู่ในช่วง 3 ปีที่เราใช้งาน นะครับ 3 ปีที่เราใช้งานไปฮาร์ดแวร์มันเสีย อุปกรณ์อะไรก็ตามฮาร์ดแวร์มันเสีย นะครับ เราสามารถแจ้งเคลมกับ vendor ได้ถูกไหม3 ปีที่ซื้ออุปกรณ์มา ถ้าพวกเราซื้ออย่างเช่นเซิร์ฟเวอร์ทุกยี่ห้อณปัจจุบันนะ ทุกยี่ห้อณปัจจุบัน นะครับ ก็ประกันพวก 3 ปี storage ก็ 3 ปี เกรดฮาร์ดแวร์ที่เป็น enterprise grade ก็จะ 3 ปี ทุกคนรู้ทุกคนใช้อยู่นะครับ จะมีอีกกลุ่มหนึ่งนะครับ คอมพิวเตอร์ คอมพิวเตอร์เคยคุยให้ฟังน่าจะสักที่หนึ่ง อาจจะเป็นในเพจของ Facebook นะครับฮาร์ดแวร์ถ้าเราใช้ในธุรกิจเนี่ย มันก็ เลือกใช้ได้อย่างหลากหลายที่เกี่ยวกับ User ใช้งาน คนทำงานใช้อุปกรณ์ IT ทำงาน อย่างเช่น คอมพิวเตอร์ที่เป็นพวก PC หรือโน้ตบุ๊กใช่ไหม PC หรือโน้ตบุ๊กเนี่ยซื้อมาปัจจุบันถ้าเป็น commercial grade เราจะได้ประกัน 3 ปีใช่ไหม3 ปีนั่นแหละนะครับ แล้วเกิดปัญหาอะไรขึ้น เรา call ไปแจ้งเคลม แจ้งฮาร์ดดิสก์เสียบ้าง แจ้งแรมเสียบ้าง มันมีอย่างนี้แหละนะครับ แต่นะครับขอย้อนพูดตรงนี้นิดนึงให้พวกเราเป็นเกณฑ์ในการตัดสินใจ เวลาเราเลือกใช้ IT อุปกรณ์ IT มาในองค์กรเราอะถ้าเราเลือกใช้เกรด commercial นะครับ business grade เนี่ย business grade ลักษณะอย่างหนึ่งคือวัสดุอุปกรณ์ที่เอามาทำอุปกรณ์คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กแล้วก็ PC ที่เป็น business grade เนี่ยมันค่อนข้างที่จะทนทาน มันค่อนข้างที่จะทนทานนะครับ ซึ่งคำว่าทนทานในที่นี้ยกตัวอย่างอย่างเช่นโน้ตบุ๊กนะ เห็นภาพชัดที่สุด PC อาจจะไม่ได้เห็นภาพชัด คอมพิวเตอร์ที่เป็นโน้ตบุ๊กที่เราซื้อเกรด commercial เกรด business มาใช้เนี่ยนะครับ วัสดุมันจะแข็งแรงกว่านะครับ อย่างเช่นจอบานพับของโน้ตบุ๊กเนี่ยมันจะแข็งแรงกว่า แล้วเวลาใช้งานไปปีที่1ปีที่1ไม่เท่าไหร่ พอปีที่2ปีที่3นะครับ มันก็ยังจะคงทนใช้งานได้ดีนะครับ คงทนและใช้งานได้ดีอยู่นะครับ ไม่ค่อยมีปัญหา อาจจะมีปัญหาบ้างจอหรืออะไรต่างๆที่มันอาจจะแตะมันไม่มันยากที่จะมีปัญหานะครับ ในแง่ของการใช้งานและความคงทนนะ ปีที่3ผ่านไปก็ดีอยู่สภาพยังดีอยู่นะครับ ปีที่4ผ่านไปหมดประกันนะครับ เวลาใช้พวกคอมพิวเตอร์เกรดพวกนี้นะครับ จริงๆอ่ะเกรดไหนก็ตามนะ สิ่งหนึ่งที่ถ้าเป็นโน้ตบุ๊กนะแบตเตอรี่มันจะไปก่อน แบตเตอรี่ไปก่อนนะครับ แต่อย่างที่บอกว่านะมันก็ค่อนข้างอึดนั่นแหละ ปีที่3มันอาจจะเริ่มสำรองไฟได้ไม่นานนะครับ แต่สิ่งหนึ่งถ้าพวกเราซื้อพวกนี้คือโครงสร้างของวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้งานเนี่ยมันทนจะใช้ปีที่4ปีที่5ได้ต่อหรือเปล่า หลังจากหมดประกันได้ต่อหรือเปล่าคำตอบที่ผมแนะนำก็คือใช้ได้ถ้าเครื่องนั้นมันยังสามารถตอบสนองการใช้งานได้ดีอยู่นะครับ แต่อาจจะมีเปลี่ยนอย่างเช่นเปลี่ยนแบตเตอรี่ของโน้ตบุ๊กนะครับ อย่างผมเองก็ช่วยเปลี่ยนแบตเตอรี่ให้นะครับ ทีมงานก็ช่วยนะ เพราะมันมีแบตเตอรี่อาจจะเป็นแบตเตอรี่ของจริง และแบตเตอรี่เทียบ OEM ก็หามาใช้งานกันได้นะครับ ณ ปัจจุบันนะมีเยอะแยะมากมายนะครับ ที่จะหามาใช้งานได้ แบตเตอรี่เป็นส่วนสำคัญเลยพวกโน้ตบุ๊กนะ ถ้าคอมพิวเตอร์ที่เป็นตั้งโต๊ะ PC ไม่ค่อยมีปัญหาหรอกนะครับ แต่ถ้าจะมีปัญหาคือ performance แล้วมันช้า ถ้าเป็นคอมพิวเตอร์ยุคก่อนที่พวกเราใช้งานกันฮาร์ดดิสก์ที่มาด้วยเนี่ยมันจะเป็นฮาร์ดดิสก์แบบจานหมุนใช่ไหมวิธีแก้ปัญหาง่ายๆ ถ้าองค์กรของเราใช้แบบนั้นอยู่ ก็เปลี่ยนไปใช้พวก solid state disk แล้วเอามาเสียบใส่ซะ แล้วก็ลง operating system ใหม่ ลง Windows ใหม่นะครับ วิธีแก้ปัญหาแบบนี้จะทำให้มันลดภาระค่าใช้จ่ายในองค์กรไปเยอะ ไม่ใช่ 3 ปี 4 ปีแล้วเราไปซื้อคอมพิวเตอร์ใหม่ นะครับ เราถ้านึกถึงว่าเราเป็นคนจ่ายเงินอ่ะเจ้าของธุรกิจเป็นคนจ่ายเงินน่ะ นะครับเขาก็ไม่อยากจ่าย แต่ว่าแน่นอนว่าเจ้าของธุรกิจหรือตัวเราเองจะเป็นเจ้าของธุรกิจเราก็ยังคิดว่าจะหาวิธียังไงที่จะ save cost ในขณะที่เราจะใช้ของเดิมอยู่ก็คืออย่างเช่นเปลี่ยนฮาร์ดดิสก์ เปลี่ยนแบตเตอรี่ของโน้ตบุ๊กมันก็จะใช้งานได้ดีขึ้นก็จบ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็บอกว่าถ้าคอมพิวเตอร์มันหมดอายุแล้วนะครับ วิธีการก็คือหาทางออกหาทางเลือกให้ตัวเองว่าถ้าเป็นคอมพิวเตอร์เซ็ต คุณ มีปัญหาตรงไหน user มีปัญหาตรงไหนจะอำนวยความสะดวกให้เขาได้อย่างไรใช่ไหม นะครับอย่างที่ผมบอกแบตเตอรี่ซะส่วนใหญ่ อัปเกรดแรมให้มันเยอะขึ้น แรมเคย4กิกก็เป็น8กิกซะ ปัจจุบันก็จะทำให้การใช้งาน Windows 10 อย่างเงี้ย Windows 11 มันเร็วขึ้นใช่ไหม เปลี่ยนจากฮาร์ดดิสก์จานหมุนเป็น SSD ซะ ก็จะทำให้เครื่องคอมพิวเตอร์มันเร็วขึ้นโดยปริยาย ก็เลือก พวก solid state grade ที่มัน read write นะครับ ที่มันมี throughput เยอะๆ แล้วกัน ก็จะช่วยแก้ปัญหาได้เนาะพวกนี้นะ ทีนี้ นะครับ อีกอันนึงต่อมานะ เครื่องสำรองไฟ เครื่องสำรองไฟเป็นสิ่งจำเป็นในองค์กรของพวกเราใช่ไหม ถ้า PC ตั้งโต๊ะก็ต้องมีเครื่องสำรองไฟ ถ้าไม่มีมันอาจจะกระชากทำให้เกิดเสียหาย power supply ช็อต power supply มีปัญหา หรือไม่ก็ interrupt งานนะครับ เครื่องสำรองไฟฟ้าที่พวกเรามีอยู่ในองค์กรเราอะ ผมสามารถบอกได้เลยว่าพวกเราสามารถเปลี่ยนแบตเตอรี่ได้ทุกยี่ห้อ คุณจะใช้ ABC ใช้ Eaton ใช้ Delta ใช้ Clean Line ใช้ Circon ใช้ทุกยี่ห้อที่ผมไม่ได้พูดถึงนะครับ คุณสามารถที่เมื่อใช้ไป 2 ปี 3 ปี แบตมันเสื่อม วิธีแก้ปัญหาคือไม่ต้องซื้อใหม่ ถ้าเครื่องมันไม่พัง บอร์ดมันไม่พัง นะ ไม่ต้องไปซื้อใหม่ แต่หาซื้อแบตเตอรี่ ปกติมันก็คือ 9 mAh ใช่ไหมก้อน 9 mAh 7 mAh นะ พวกเนี้ยต้องไปดูสเปคว่าเราใช้รุ่นอะไร แล้วก็เปลี่ยน นะครับ มันก็จะกลับมาใช้งานได้ ก็ช่วยในแง่ของงานจัดการอุปกรณ์ไอทีที่มันมีอายุเยอะขึ้น แต่แชสซีระบบมันยังปกติ เราแค่เปลี่ยนนะครับ อุปกรณ์ที่มันเสื่อม แล้วเอามาใช้งาน โอเคนะครับ ทีนี้เนี่ยอีกอันนึงนะต่อมานะครับโทษที ต่อมาไอที่สำคัญ นะครับ เรามาพูดถึงระบบ ที่มันอยู่ในห้อง Data Center แล้วกัน ระบบที่อยู่ในห้อง Data Center ซึ่งก็คืองานของพวกเราที่เป็น System Admin IT Admin Engineer Manager ก็ว่าไป นะครับ อุปกรณ์ที่อยู่ในห้องของพวกเราห้องเซิร์ฟเวอร์ของเรานะครับ ปกติแล้วสิ่งที่อยากจะบอก นะครับ ว่าอุปกรณ์ที่อยู่ในห้องเซิร์ฟเวอร์อย่างเช่นเซิร์ฟเวอร์ Network Storage โดย strategy ในการ กลยุทธ์แล้วกัน ในการเลือกซื้อ นะครับ ถ้ามีของอยู่แล้ว นะครับ อาจจะละขั้นตอนนี้ที่ผมอธิบายไป เดี๋ยวเราฟัง หลังจากนี้ ถ้าคุณจะซื้อใหม่ คุณจะต้องมอง หรือตัดสินใจเลือกเทคโนโลยีที่ เวลาคุณเลือกซื้อ นะครับ อันที่หนึ่งเลยมันไม่ end of support อย่างง่ายดาย end of sale มันอาจจะ end of sale ได้ end of sale หมายความว่าอยู่ๆต้องเลือกดูด้วยครับว่า บางแบรนด์นะที่ผมมีประสบการณ์ด้วย แต่ไม่กล้าไม่อยากเอ่ยเขานะ บางแบรนด์เนี่ยเพิ่งซื้อ end of sale แล้ว end of sale หมายความว่า เราซื้อปลายโมเดลของ Server Storage Network อะไรก็แล้วแต่ปลายโมเดล ปัญหาก็คือว่า ถ้าเราต้องการฮาร์ดดิสก์เพิ่ม Memory เพิ่ม อะไรก็แล้วแต่ใช่ไหมครับ มันจะกลายเป็น part spare part มันจะกลายเป็น spare part สมมติ Memory 32 กิกเคยซื้อที่ 25,000 ต่อแท่งนะครับ พอเป็น spare part คุณจะซื้อราคาแพงขึ้นทันทีเลยนะ คุณจะซื้อราคาแพงขึ้นทันทีเลย คุณต้องดูว่ายี่ห้อไหนที่ว่าเวลาคุณใช้คุณจะอัปเกรดมัน คุณจะอะไรที่คุณมีประสบการณ์กับมันดูไว้ว่า ซื้อแล้วเนี่ยพอเป็น part อัปเกรดแทนที่จะเป็น part sale ธรรมดา มันแพงเกินไปหรือเปล่า หรือมันแพงขึ้นหรือเปล่านะครับ บางยี่ห้อมันเป็นแบบนั้น กับอีกอันนึงคือ ซื้อแล้วใช้นานๆ part หายากหรือเปล่า มีนะครับ เพราะว่าแบรนด์แต่ละแบรนด์ strategy ในการที่จะเก็บ part ของเขาอะนะ มันไม่เหมือนกันนะ ต้องเลือกเอานะครับ ทีนี้เนี่ย สินค้า IT ที่เราใช้งานอย่างเช่น Server Storage Network ถ้าเวลามันเกินปีที่3นะครับ ปีที่3ไป ทำยังไง นะไฮไลท์ก็คงอยู่ตรงนี้ด้วยเนาะ ทำยังไง นะครับ ถ้าเป็นคอมพิวเตอร์เดสก์ท็อปอะไรต่างๆพวกเราอาจจะไม่ต่อประกัน บางที่เขามีการต่อประกัน แต่กำลังจะบอกว่าถ้าอุปกรณ์ไอทีที่อยู่ในห้อง Data Center ที่พวกเราใช้ นะครับ เมื่อเกิน 3 เมื่อครบจะครบ 3 ปี ก่อนจะครบ 3 ปี สิ่งที่เราต้องพิจารณาทำคือต่อ MA ให้มันครับ ต่อ MA ต่อ MA คือต่อประกันเพิ่มอ่ะนะครับ วิธีการต่อประกันก็ต้องต่อล่วงหน้าวางแผน budget ล่วงหน้านะครับ ต่อประกันวางแผนล่วงหน้า นะครับ วิธีการต่อประกันก็คือ นะครับ อย่างที่ผมต่อให้ลูกค้าผมก็คือ ก็ Service Tag หรือ Serial Number เอามาเช็ค นะครับ เอามาเช็ค เพื่อที่จะดูว่า ปัจจุบันมันยังมีประกันอยู่หรือเปล่า ถ้ามันมีประกันอยู่ณปัจจุบัน เขาก็การต่ออย่างต่อเนื่องไปเลยเนี่ย มันจะไม่มีปัญหามาก แต่ถ้าสมมุติว่าเราใช้งานแล้วมัน ขาดประกันไปนาน มันจะเกิดการชาร์จแบบหนึ่งที่เขาเรียกว่า chargeback นะครับ chargeback เช่นมันหมดประกันเดือนเมษาที่ผ่านมา แล้วตอนนี้เราอยากจะต่อใช่ไหม เขาก็จะ chargeback กลับไปในเดือนหลังจากที่มันหมดเมษาพฤษภามิถุนานะครับ กี่วันกี่วันนั่นน่ะเขาจะมีการ chargeback ต้นทุนในเวลาที่เราไปขอเนี่ยมันจะมีเรื่องราคาพวกนี้ด้วยนะครับ แต่สาระมันอยู่ตรงนี้ว่า พอหมด 3 ปีก่อนจะหมดพวกเราในฐานะที่เป็น IT Manager IT Director IT ที่ดูแลระบบ IT ในองค์กร นะครับ แนะนำชงงบประมาณในการที่พวกเราจะต้องไปต่อ MA ให้มัน ถามว่า ต่อแหลกลานไหม ต่อทุกอย่างไหม เรามาพิจารณาดูตามความเหมาะสมว่า คำถามสำคัญคือธุรกิจของเราองค์กรเราเนี่ยพึ่งพาไอทีไหม เราให้ความสำคัญมันไหม ถ้ามันล่มมันพังมันอะไรต่างคำถามง่ายๆอย่างนี้แหละ ถามผู้บริหาร หรือต้องคุยกันในกลุ่มว่าในกลุ่มผู้บริหารหรือ ในกลุ่มไอทีนะครับ ที่จะต้องเสนอนำเสนอเนี่ยว่า ถ้ามันสำคัญหมายความว่า นะถ้ามันสำคัญหมายความว่าระบบเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นก็ตาม แล้วมัน interrupt กับธุรกิจ interrupt ต่อการทำงานของคนจำนวนมากในองค์กร นะครับ เราควรจะทำการพิจารณาต่อ warranty ของอุปกรณ์ ต่อ warranty ของอุปกรณ์ เพื่อที่จะ protect ในแง่ของ ความต่อเนื่องในการ run อุปกรณ์ run ธุรกิจอะความต่อเนื่องในการ run ธุรกิจมันคือ ไม่ว่าฮาร์ดแวร์จะพัง ในแง่ของดีไซน์มันก็ต้องได้ด้วยนะ แต่ในแง่ของความพร้อมใช้ ในแง่ความพร้อมใช้หมายความว่าถ้าเซิร์ฟเวอร์นะครับ มัน เรา config RAID ไว้ config redundant ต่างๆ ไว้ใช่ไหม part redundant ต่างๆ ไว้รวมทั้งมี spare ถ้าเซิร์ฟเวอร์มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย นะครับ ถ้ามันไม่มีประกัน ถ้ามันไม่มีการ warranty นะ คุณจะต้องไปซื้ออะไร คุณจะต้องไปหาซื้ออะไร ซึ่งซื้ออะไรเนี่ยคำถามคือ มันอะไรพวกคอมพิวเตอร์เซิร์ฟเวอร์ที่เป็นเกรด Enterprise เนี่ย มันไม่ใช่ของในเซเว่นที่จะเดินไปแล้วช็อปซื้อหยิบออกมาเลยนะ ถูกไหม บางทีเนี่ยก็ 7-15 วันหรือ 30-45 วัน นะครับ หรือถ้า part นั้นไม่มีแล้วแล้วมัน shortage อย่างเงี้ย บางที refurbish ยังต้องใช้เลยถูกไหมพวกเรารู้จัก refurbish ใช่ไหมของที่มันดีแต่มันถูกซ่อมมาแล้วอะยังต้องใช้เลย แต่มันไม่ได้ทันทีไง เพราะฉะนั้นเนี่ย นะครับ ถ้าพวกเราไม่เข้าใจหลักการตรงนี้ แล้วก็ไป defend อย่างเป็นระบบและให้ชี้เห็นถึงความสำคัญของตรงนี้เนี่ย นะครับ อย่างน้อยที่ผมบอกเนี่ยก็เพื่อป้องกันไม่ให้พวกเรามีความผิดโดยที่เหมือนเรารู้แต่ไม่แจ้งนะครับ เพราะฉะนั้นเราควรจะเลือกวิธีว่าวางแผนไอทีว่าเมื่ออุปกรณ์ไอทีที่มันเริ่มเก่าแล้ว นะแต่มันยังใช้งานได้เหมือนเซิร์ฟเวอร์ระบบปัจจุบันที่พวกเราทำการดูแลมันอยู่เนี่ยมันยังใช้งานได้ถูกไหมมันจะใช้งานได้เราคงไม่ซื้อใหม่ถูกไหมการซื้อใหม่นั้นน่ะลงทุนเยอะ นะครับหลายแสนนะครับหรือหลายล้านนะครับหรือเป็นหลักล้านอยู่แล้วถูกไหมครับรวมทั้ง implementation migration มันเยอะมากกว่านั้นอีกเยอะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย การต่อ ปีที่จริงๆเนี่ยปีที่3เป็นปีที่4ก็ต่อทีละปี นะครับหรือคุณจะต่อ ทีละ3ปีถ้ามันอุปกรณ์มันได้นะครับ ในแง่ของการลงทุนมันก็จะคุ้มกว่าที่เวลาอุปกรณ์ชิ้นส่วนมันเกิดพัง เราสามารถ call service เพื่อเคลมอุปกรณ์ได้เลย นะครับปกติ27คูณ4คูณ24คูณ7คูณ4ใช่ไหมครับ Warranty ของอุปกรณ์ที่เป็น Hardware Enterprise ในห้อง Data Center 24คูณ7คูณ4นะครับอย่างที่เรามีประสบการณ์วิธีการ call ที่จะให้ได้เร็วเนี่ยปกติเขาก็จะ response เร็วอยู่แล้วนะครับแล้วก็มีการเก็บ log เปลี่ยนอะไรแป๊บเดียวความเสี่ยงของธุรกิจเรามันน้อยลง นะครับเราเอง นะครับก็ ไม่ต้องมานั่งเคร่งเครียดนะครับเพราะว่าข้อทุกวันนี้ไม่มีองค์กรไหนหรอกนะที่ ทำงานบนกระดาษอะ พวกเราเข้าใจใช่ไหม นะครับ ต่อให้บอกว่าคุณ ทำงานบนกระดาษแต่นะครับอินเทอร์เน็ตล่มอย่างเงี้ยเป็นต้นนะอินเทอร์เน็ตล่มอย่างเงี้ยคุณก็ไม่รู้จะทำอะไรต่อแล้วนะครับอันนี้อินเทอร์เน็ตยังเรื่องเล็ก นะแต่ถ้าสมมติว่าอินเทอร์เน็ตไม่ใช่เรื่องเล็กอินเทอร์เน็ตคือเรื่องใหญ่ <laughs> ถ้าอินเทอร์เน็ตไม่ได้ทำงานไม่ได้ทุกวันนี้ นะ ถ้าสมมติว่าระบบเซิร์ฟเวอร์คุณเกิด downtime แล้วคุณไม่มีอะไรแล้วคุณต้องรออะไรสมมติคุณทำ RAID 5ไว้ก็จริงเนี่ย นะครับคุณทำ RAID 5ไว้ก็จริงทำ hot spare ไว้ด้วยนะ แต่ปรากฏว่า RAID 5มันพังมันมี hot spare มันก็ไป take hot spare ไปใช้งานใช่ไหม แต่มันมีนะบอกเลยว่า มันมีเคสนะครับที่ hot spare ก็พังแล้วเสร็จปุ๊บเนี่ยดิส ชุดสุดท้ายที่จะต้องเป็น RAID 5เนี่ยก็พัง ก็จบข่าว มันคือเวลาเรานึกเราก็นึกถึง worst case scenario ที่มันอาจจะเกิดขึ้นได้ ใช่ไหมครับ เอาถ้าเราระบบเรามันมีจำกัดล่ะ แล้วเราไม่มีการต่อ warranty ไว้ นะมันจะเกิด เรื่องพวกนี้ขึ้นแผนสำรองของเราคืออะไร นะครับแผนสำรองของเราคืออะไร เรามีระบบ backup แล้ว ที่ดีพอไหมแล้วเอาไปขึ้นเซิร์ฟเวอร์อื่นไหมแล้วเซิร์ฟเวอร์อื่นที่ว่าเรามีทรัพยากรเพียงพอไหมใช่ไหม ถูกไหม น่า นะครับเพราะฉะนั้นปีที่3ไปเราก็ควรจะต่อปีที่4และเราควรจะต่อปีที่5นะครับและเราควรจะต่อปีที่6 7 8นะครับ อ้าวคำถามคือว่า เอ้าทำไมผมพูดแบบว่าเอ้าทำไมปีที่7ปีที่8ต่อ FA ได้ด้วยเหรอ ต่อ FA ได้เลยจากประสบการณ์เล่าให้เพื่อนๆฟังนะว่าผมเองเนี่ย ทำงานบริการด้านไอทีเยอะนะครับ ผมช่วยเหลือลูกค้าผมเยอะมากเลยนะครับ เวลาดีไซน์ระบบให้เขาเนี่ย ผมจะนึกถึงว่าผมจะ select เทคโนโลยีที่ผมคัดสรรมาแล้วว่า เมื่อดีไซน์ไปให้แล้วนะครับ เขาสามารถที่จะใช้เทคโนโลยีนี้ไปหลายปีได้ และในขณะที่สมมุติเขาอยากได้ฮาร์ดดิสก์เพิ่ม มันไม่เป็นภาระกับเขามากเกินไปที่ซื้อดิสก์ก้อนหนึ่งจากราคา10,000เป็นราคา30,000 20,000อย่างเงี้ย มันมีนะครับ บาง vendor มันมี แต่ผมเองก็ได้ใช้เทคโนโลยีพวกนี้ด้วย แล้วก็ทดลองมาเหมือนกัน เพราะสงสัยและอยากจะเสนอสิ่งที่ดี ผมก็มาทดลองใช้เหมือนกัน ก็พบว่าปีที่ 5 เรายังซื้อ spare part แบบที่ 1 ถ้าเราไม่ต่อ MA เราก็ต้องชัวร์เรื่อง spare part นะครับ แต่ business ในระดับ Enterprise พวกเราอย่าไปเสียเวลากับการมานั่งใช้ spare part เลยครับนะครับอย่ามานั่งคิดถึงเรื่องว่าต้อง spare part นึกถึงว่าเราต้องมีระบบ IT ที่มี Service Level ที่ดีๆ Service Level Service Level หมายความว่า เรารับประกันว่า downtime มัน1ชั่วโมงก็พอนะ เรารับประกัน downtime ว่า 4 ชั่วโมงพอนะ 1 วันพอนะไอ้พวกเนี้ยนะครับ SLA พวกเราเคยได้ยินคำว่าอย่างนี้ใช่ไหม Service Level Agreement น่ะบางทีเราซื้อ MA ซื้อเซิร์ฟเวอร์มาเขาบอกประกัน 24คูณ7คูณ4อันนี้ก็เป็น Service Level ที่เขาต้องรักษามาตรฐาน แต่เราเนี่ยเป็นคนดูระบบ IT ที่มันสำคัญกับธุรกิจ ธุรกิจเราบอกว่า เฮ้ย downtime 1ชั่วโมงเนี่ย มูลค่าชั่วโมงละ200,000นะ เราก็ต้องรับโจทย์ตรงนี้มาว่าเราจะดีไซน์ระบบ IT เนี่ยให้มัน availability หรือพร้อมใช้งานเนี่ยนะครับรองรับตอบโจทย์กับธุรกิจเนี่ยหรือเปล่า ถูกไหมนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในเชิง Enterprise เนี่ย strategy พวกนี้มันเป็นสำคัญ เพราะฉะนั้นพวกเราต้อง plan budgeting ในการต่อ MA นะครับ ผมมีตัวอย่างที่ผมทำการต่อ MA ให้นะครับ เขาใช้บอกยี่ห้อเลยก็ได้นะครับ ปกติเลยเนี่ย พวกเรารู้จัก Dell PowerEdge พวกเราจะรู้จัก Dell PowerEdge นะ R710 ใช่ไหม610 นะครับ ปัจจุบันเนี่ยมันผ่านมาแล้ว10กว่าปีด้วยซ้ำนะคำถามคือต่อ MA ได้ไหม ลูกค้าถามผมมา ผมเองก็ไม่ได้ปฏิเสธนะ อันนี้เล่าให้พวกเราฟังไม่ได้ปฏิเสธว่าต่อได้หรือไม่ได้ ผมก็เช็คไป ก็ปรากฏว่าต่อได้นะครับคำถามคือแล้วทำไม R710 R730 ก็มี R720 เขาก็มี แล้ว gen ใหม่ๆก็มี 740 อะไรพวกนี้เขาก็มีนะครับ ซึ่งผม deliver ให้ ประเด็นก็คือว่าทำไม R710 ยังคงอยู่ล่ะครับ แล้วทำไมถึงต่อ MA พวกเราสนใจไหมทำไม แล้วต่อได้ด้วยเหรอนะครับจริงๆ หลักคิดตรงนี้เนี่ยมันตกผลึกแบบนี้นะครับ คนในภาคธุรกิจเนี่ย เวลาเราใช้แอปพลิเคชันใช่ไหมเราใช้แอปพลิเคชันในธุรกิจอยู่นะครับ เราใช้แอปพลิเคชันในธุรกิจอยู่บนเซิร์ฟเวอร์เครื่องนั้นเซิร์ฟเวอร์เครื่องนั้นกับแอปพลิเคชันอะ workload ของแอปพลิเคชันมันไม่ได้เยอะ แอปพลิเคชันบางตัวมันคุมเครื่องจักรพวกเราพอรู้ใช่ไหมแอปพลิเคชันมันคุมเครื่องจักรมันอาจจะอยู่บน Windows เวอร์ชันเก่า แล้วก็อาจจะเป็น VMware เวอร์ชันเก่าๆเลยด้วยซ้ำอาจจะไม่ได้ migrate แต่ใช้งานได้ไหมใช้งานได้ไม่ได้มีปัญหาอะไรคำถามว่าจำเป็นต้องเปลี่ยนเทคโนโลยีตามเวอร์ชันใหม่ๆไหมในเชิงการจัดการในเชิงการบริหาร service ตรงนี้มันไม่มีความจำเป็นหรอกนะ แต่สิ่งที่คุณจำเป็นจะต้องทำกับมันคือ ระบบนี้ถูก backup หรือไม่เพียงพอหรือไม่ อันที่สองคือระบบนี้ workload มันนิดเดียวนะครับ ใช้ฮาร์ดแวร์เก่าก็จริง ฮาร์ดแวร์เก่าตรงนี้มีอะไรให้มันหรือไม่ หรือต่อ warranty ให้มันได้หรือไม่ ผมมีคนที่ผมไปดูแลเนี่ยนะครับ หลายที่เลยใช้ R730 อยู่เลย เกิน 5 ปีมาแล้ว ใช้ R710 ด้วยนะ 610 พวกเนี้ย 20 ยังมีเลยนะครับ หรือแบรนด์อื่นๆก็มีแต่แบรนด์อื่นๆก็มีนะครับ ทั้ง Lenovo ทั้ง HPE แต่ว่าก็ต้องบอกว่า ก็ต้องไปดูว่ากับการที่บอกว่าจะต่อ MA เนี่ย ราคามันสมเหตุสมผลไหมนะครับ ซึ่งหลายๆแบรนด์ที่ผมดูมันก็แล้วแต่แบรนด์ ซึ่งไม่อยากชี้นำตรงนี้ แต่พวกเราไปสืบดูเองนะครับว่าต้องเลือกผู้ให้บริการที่มองดูยาวๆ อย่างเทคโนโลยี Dell ที่ผมดูที่ผมออกแบบและดีไซน์เนี่ยผมเองทดลองใช้มาแล้ว แล้วก็เห็นแล้วว่า ระยะยาวเนี่ยหาอะไหล่ได้ง่าย ถ้าเคสที่คิดแล้วว่าการต่อ MA อาจจะไม่คุ้มสมมตินะนะครับ เอาว่าอะไหล่ที่มันเสียมากที่สุด ก็ต้องมาวิเคราะห์บางที่ก็มีครับ เขาให้ผมช่วยชี้นำเขาอะเพื่อนเพื่อนเพื่อนเคยถูกคาดหวังใช่ไหมครับ ผมก็เป็นคนถูกคาดหวังอย่างหนึ่งเหมือนกันนะครับ แล้วลูกค้าผมก็มาถามผมนะครับเหมือนพวกเราอาจจะมาถามผมว่าอาจารย์สมมติใครเรียกผมอาจารย์นะอาจารย์ครับ อันเนี้ยผมไปต่อ MA ได้ไหมครับ ได้ไม่ต่อก็ได้ นั่นเป็นสิทธิ์ของพวกเรา แต่ประเด็นคือผมใช้วิธีการเอาอะไหล่มารอได้ไหมครับอาจารย์ เออก็น่าสนใจ แต่ต้องมาวิเคราะห์ว่าอะไหล่ที่จะมาเตรียมเนี่ยมันคืออะไร อะไรที่มันเสียบ่อย ผมก็บอกเขาไปเลยฟันธงว่า ถ้าจะทำอย่างนั้นอะไรที่มันเสียบ่อยคืออะไร worst case นะก็คือ mainboard แต่แน่นอนว่าเมนบอร์ดพังมันไม่ได้ซื้อมาวันพรุ่งนี้ได้นะ มันก็ต้องสั่งใช่ไหมนะครับ แต่ถ้าคุณจะสั่งมาเลยก่อนได้ ก็ได้ แต่มันอาจจะไม่เสียทำไงนะครับ แต่อะไรที่มันเสียบ่อยๆ นั่นก็คือฮาร์ดดิสก์กับแรม นะครับ power supply ก็ยังยากนะครับ แต่ปกติถ้าเตรียมอะไรพวกนี้ก็ hard disk กับ memory ก่อน power supply ออกแบบให้มัน redundant ไว้ก่อน2ซอสไว้ก่อน ก็ยังรองรับงานได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย กำลังจะบอกว่าถ้าพวกเราใช้ 3 ปีก็ต่อ MA เกิน 5 ปีแล้วทำไง บางที่เนี่ยมันมีอย่างนี้นะ บางที่เนี่ยเขาจะบอกว่าเขามีการ เขาเรียกว่าอะไรนะจำหน่ายทางบัญชี นะครับจำหน่ายทางบัญชีนะครับเขามีนโยบายเลยนะว่า 5 ปีแล้วต้องใช้ของใหม่ อันนี้ก็ดีเหมือนกัน นะครับ ก็ดีเหมือนกันนะครับ ก็เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจนะ ให้ผู้ทำมาค้าขายหรือผู้ให้บริการได้ขายของใหม่ ๆ เข้าไปนะครับ เกิดรายได้จ้างงานกันต่อไปนะครับ แต่ในเชิง หลายๆองค์กรเขาเริ่ม จะมีการมองว่าเทคโนโลยีเนี่ยมันทนมันถึก เพราะฉะนั้นเนี่ย workload ณ ปัจจุบันมันไม่ได้ใช้เยอะ มันอาจจะไม่จำเป็นจะต้องลงทุนของใหม่เลยนะครับ อาจจะลงทุนของใหม่ในโอกาสต่อไป ถ้าอย่างเช่น workload เองเนี่ย พวกเราเข้าใจคำว่า workload ใช่ไหม นะครับ demand ในการใช้ทรัพยากรเนี่ย อย่างเช่น ดิสมันไม่แรงพอแล้วนะครับ หรือแรมมันไม่เพียงพอแล้วอัปเกรดอะไรมันไม่ได้แล้วเซิร์ฟเวอร์มันตันที่ตรงนี้แล้ว อันนี้แหละ นะครับคือจุดสำคัญ ที่เราค่อยไปพิจารณาของใหม่ แต่ปัจจุบันเนี่ยผมกล้าบอกเลยว่า ถ้าคุณไปดู utilization ของระบบ เพื่อนๆไปดูแล้วมาคอมเมนต์ดูหน่อยว่า ระบบของเพื่อนๆเนี่ย นะครับของพวกเราเนี่ย มันใช้ CPU กี่เปอร์เซ็นต์ ใช้ RAM กี่เปอร์เซ็นต์ และใช้ hard disk กี่เปอร์เซ็นต์ อันไหนใช้เยอะ อันไหนใช้น้อย มาคอมเมนต์ในไลฟ์นี้เนี่ยนะ มาช่วยคอมเมนต์หน่อย นะครับ เพื่อนๆทุกคนจะได้ เห็นภาพ เหมือนเหมือนกัน เห็นไหมเพื่อนทุกคนจะได้เห็นภาพเหมือนเหมือนกัน ก็จะรู้ว่าเอาเข้าจริง workload ของเราเนี่ย มัน ไม่เยอะ หรือระบบของพวกเราโอ้โห workload มันเยอะมากเลย นะครับ มันเยอะมาก เราก็ยังมีวิธีการจัดการมันเลยว่าเออก่อนที่จะซื้อของใหม่อัปเกรดมันได้ไหม scale out อ่ะเอ้ย scale up มันได้ไหม scale up ก็คืออัปเกรดมันนั่นแหละได้ไหมซื้อแรมมาเพิ่มได้ไหม ซื้อดิสมาเพิ่มได้ไหม มันยังมี way ที่จะทำให้พวกเราไปต่อได้ถูกไหม นั่นแหละเป็นสิ่งสำคัญ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่า 5 ปีต้องจำหน่ายตามบัญชีไหม จำหน่ายได้แต่ในเชิงบริษัทเนี่ย ไม่ซื้อใหม่ก็ได้ นะครับ ถ้ายังมีวิธีการจำหน่ายแล้วจะไม่ซื้อเลยต้องไปบริจาคอะไรพวกนี้นะ ลองทบทวนดูนะครับว่าเหตุผลด้านบัญชีมันจำเป็นหรือเปล่า เพราะ มันไม่ใช่บริษัททุกบริษัท หรือองค์กรทุกองค์กรจะมาจำหน่าย 5 ปีแล้วขอบริจาคทิ้งไปหรืออะไรพวกนี้นะ ไม่ใช่นะ องค์กรอื่นๆเขายังคงใช้งานอย่างต่อเนื่องยาวนาน เขาก็มีวิธีคิดอีกแบบหนึ่ง อ้าวแล้วเขาไม่จำหน่ายด้านบัญชี 5 ปีเหมือนกันเลย นั่นคือความต่างที่ ผมอยากจะให้พวกเราลองนึกดู ลองเปรียบเทียบลองคิดดูว่าเออ นะครับ เนาะอันนี้เป็นสิ่งสำคัญนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ผมกำลัง เอามาให้พวกเราตรงนี้คือการที่พวกเรามีความรู้ความเข้าใจ ในเชิงการบริหารจัดการสิ่งที่มีอยู่ IT อุปกรณ์นะ ครับ มันจะทำให้พวกเรามีคุณค่า นะครับสำหรับผมเนี่ยเทคโนโลยีใหม่ๆอะไรต่างๆมันก็ดีแหละมันมีความสำคัญมันมีความน่าสนใจ แต่สิ่งที่น่าสนใจมากกว่าสิ่งเหล่านั้นคือความคิดความรู้ความเข้าใจที่พวกเราเนี่ยเอาไปใช้ในการบริหารจัดการ IT ในองค์กรเรา เพราะว่า value address ที่เขา value add ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันอยู่ที่เราด้วย ไม่ใช่ไปอยู่ที่อุปกรณ์นะครับผมจึงอยากจะให้เนี่ยเพื่อนๆในช่องเนี่ย เพิ่มคุณค่าให้ตัวเราเองนะเพิ่มคุณค่าให้ตัวเราเอง นะครับ คุณค่าในตัวเราเองไม่เราไม่ได้เอาไปต่อรองในแง่ที่ว่าคุณไม่มีชั้นแล้วคุณจะเดือดร้อนไม่ใช่ครับ ยิ่งเรามีความคิดแบบนี้ที่จะ ขยายสิ่งที่ดีๆเหล่านี้เรายิ่งมีคุณค่าและ เราเองก็จะได้รับการดูแลที่ดีนั่นแหละองค์กรที่ดีเขาจะดูแลคนดีถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ขอให้ความรู้ข้อแนะนำ กับเพื่อนๆเห็นต่างยังไงได้หมดนะครับลองเอามาแบ่งปันแชทแชร์กันในช่องนะครับหลังจากจบไลฟ์นี้ก็ได้ครับ นะสำหรับในวันนี้เนี่ยผมก็หวังว่ามันจะเกิดประโยชน์กับพวกเรานะครับ ก็ขอลาพวกเราไปก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาเจอกันที่ไลฟ์หน้าอยากจะให้ผมคุยเรื่องอื่นๆใดๆ นะครับแล้วมา discussion กันเนี่ยบอกได้นะครับบอกได้เดี๋ยวจะมาได้จะได้มาลองคุยแล้วนะครับแล้วเผื่อ ระหว่างที่คุยเนี่ยอาจจะไม่ได้ตอบโต้นะครับแต่ว่าเดี๋ยวหลังจากไลฟ์เสร็จเนี่ยผมก็จะ ลองไปคุยกับพวกเราผ่านคอมเมนต์ข้างล่างนี่แหละเนาะโอเคครับสำหรับ คลิปนี้ผมลาไปก่อนนะเดี๋ยวเจอกันใหม่ในไลฟ์หน้านะครับโอเคครับ